สี่ ปีวิ่งปีละ ห้าพัน โลที่ดูนะครับดู <laughs> คันนี้วิ่งเพียงแค่ สองหมื่นสี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับวิ่งน้อยมากๆโคตรน้อยแล้วรถใหม่มาก
ใหม่มาก
สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการพูดไปเรื่อยนะครับทุกคนแล้ววันนี้มาอีกแล้วนะครับสำหรับรถสไตล์ครอบครัวแบบนี้นะทุกคนก็เป็น Toyota Sienta นะครับคันนี้เป็นตัว V ด้วยตัวท็อปสุดเลยตัวนี้ก็คือตัวคู่แข่งตัวสำคัญของ Honda Freed เลยนะทุกคนผมก็ต้องบอกได้ว่าฟังก์ชันภายในเคยรีวิวไว้คันหนึ่งเป็นสีขาวใช่ไหมถ้าใครเคยดูตัวนั้นเนี่ยก็ออปชั่นเต็มเหมือนกันนะครับและตัวนี้ไม่แพ้กันตัวนี้นี่มีจุดเด่นก็คือสีของเขาเนี่ยเป็น signature ของ Toyota เลยนะครับก็คือสีส้มอิฐแบบนี้นะครับแล้วคันนี้ยังวิ่งน้อยมากๆด้วยนะฮะแต่ต้องบอกได้เลยนะครับว่าถ้าไปดูเลขไมล์กันแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับกับเลขไมล์เจ้าตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาดูทุก detail และรายละเอียดของเขากันดีกว่านะครับว่าจะ เป็นอย่างไรบ้างคันนี้เนี่ยออกห้างนะครับเป็น ตัว V ใช่ไหมออกห้างเป็นตัว V เนี่ยราคาราวๆ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเลยนะแล้วก็โหราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะเกือบเจ็ดล้านเจ็ดล้านเลยนะแต่ว่าคันนี้เนี่ยขายเพียงแค่ ห้าแสน กว่าๆเท่านั้นเอง ราคาเป็นไงหายไปเยอะนะหายไปประมาณ สามแสนกว่าบาทนะครับแล้วคันนี้เครื่องยนต์ให้กำลังแรงม้ามาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดแรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับทุกคนตัวนี้ก็แรงม้าไม่ได้เยอะไม่ได้มากจนเกินไปแล้วด้วยที่เขาเป็นรถเล็กๆนะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งเล็กๆแรงม้าให้มาเท่านี้ผมว่าเพียงพอแล้วแหละนะ จุดเด่นของเขา ไฟหน้าแบบนี้นะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เป็นดูโอคู่เลยนะแล้วดีไซน์ออกมาค่อนข้างหล่อนะทุกคนนี่ไฟหน้าแล้วก็ตัวนี้มีไฟ daytime running ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเบ็ดเสร็จเลยนะครับอยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อยด้านล่างเนี่ยจะเป็นไฟตัดหมอกอ่า ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกเนี่ยทุกคนสังเกตได้ไหมว่าชุดแต่งของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำด้านสลับกับสีตัวสีรถนะครับก็ทำให้ดูรถมันดูมีมิติดูใหญ่ขึ้นนะ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็น เป็น fake ด้านบนเป็น fake นะครับ อ่าด้านบนเป็น fake แต่ด้านล่างไม่ fake นะด้านล่างเนี่ยมีช่องช่องลมเนี่ยเข้าได้ ด้านบนกับด้านล่างสองช่องแต่บนสุดเนี่ยเขาจะเป็น fake ปิดไว้นะครับส่วนของด้านข้างนะทุกคนเป็นล้ออลอยสี two-tone ให้ยาง Turanza มานะครับเป็นยาง Bridgestone Turanza อ่าหน้ายางอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบหก นะครับเป็นตัวนี้เป็นยางแม็กขอบสิบหกด้วยกันเป็นแม็กอลอยสี two-tone ขอบสิบหกนั่นเองขยับต่อมาเนี่ยมันจะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมาให้นะครับ ประตูด้านบนก็จะเป็นดำด้านนะครับ ประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยซ้ายและขวาด้วย นะโอ้โหกว้างเหมือนกันนะน่าใช้ผมบอกเลย สีเบาะกับสีตัวรถนี่ใกล้เคียงกันด้วยนะครับ ด้านหลังมันจะเป็นทรงแบบกล่องๆใช่ไหม ขับง่ายถอยง่ายแน่นอนแล้วก็ตัวนี้ไฟท้ายเนี่ยจะมีสองส่วนแยกกันนะครับไฟท้ายจะมีสองส่วนแยกกันแล้วก็จะมี detail ตรงนี้ ลากลงมานี่เลยยาวมาถึงฝั่งนี้เลยนะครับ แต่ไฟท้ายสวยนะเป็นสีขาวสลับแดงด้วย มีไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้มาให้นะครับปัดน้ำฝน กล้องถอยมีมาให้ด้วยอ่า และนี่คือ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังถ้าเกิดเราปรับเบาะขึ้นมาเป็น ผู้โดยสารตอนที่สามเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะพับเก็บ เรียบไปเลยนะครับก็คือจะไม่มีแขวนไม่ได้แขวนไม่ได้วางพับไปเฉยๆเหมือนโมบิลิโอนะโมบิลิโอจะวางพับไปเฉยๆนะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นแบบ Fortuner เขาจะแขวนใช่ไหมใครนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวขึ้นภาพไว้ให้ทั้งสองรุ่นนะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะสอดเก็บไปเลย นี่ทำให้มีพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ย ห้าร้อยลิตร ทั้งหมดเลยนะครับถ้าพับเบาะตัวนี้ด้วยห้าร้อยลิตรนะ สบายๆเลยแล้วยังไม่พอ มีที่เก็บ อุปกรณ์นะครับให้มาอีกนิดหน่อยด้านล่างนี้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิด เอาเบาะตัวนี้ขึ้นเอาเบาะตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหมมันก็ยังสามารถจะวางสามารถวางรถเข็นเด็กหรือว่ากระเป๋าเดินทางได้อีกใบใหญ่หนึ่งใบเต็มๆเลยโอ้โหผมบอกได้เลยว่าเป็นรถอเนกประสงค์เหมือนกันนะครับ ใช้ได้เดี๋ยวเราไปดู interior เขาดีกว่า เอาละครับทุกคนครับผมก็อยู่ใน interior ของ Toyota Sienta คันนี้นะลืมบอกนะครับว่าคันนี้เป็น รุ่นท็อปสุดของปี สองพันสิบหก นะทุกคนตัวนี้โอ้โหไม่ สองพันสิบหก นี่กี่ปีวะสี่ปีวิ่งปีละ ห้าพัน โลคิดดูนะครับทุกคน คันนี้วิ่งเพียงแค่ สองหมื่นสี่พันหนึ่ง เอ้ย สองหมื่นสี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับวิ่งน้อยมากๆโคตรน้อยแล้วรถใหม่มากนี่พวงมาลัยยังไม่ช้ำเลยนะเบาะนี่ยังไม่มีรอยเลยนะทุกคนแล้วดูแดชบอร์ดด้านหน้านี่เป็นไงอลังการงานสร้างสวยด้วยนะครับตรงนี้มีที่ใส่ของได้อีกนะแต่ไม่มีตู้เย็นให้นะครับตรงนี้ก็ใส่ได้นี่ที่วางแก้ว นี่เก๊ะใส่เอกสารนะครับอ่าเป็นแบบนี้ แดชบอร์ดเขาสวยนะผมว่าแดชบอร์ดเขาสวยมากตรงนี้เป็นแบบอลูมิเนียมนะครับเป็นพลาสติกอะแต่แต่พ่นสีเป็นคล้ายๆอลูมิเนียมนะครับแต่ด้านบนไม่ใช่ soft touch นะทุกคนด้านบนก็จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส แบบแข็งๆเลยนะครับอ่า ปุ่ม push start อยู่นี้ใน มีปุ่มเปิดประตูด้วย เห็นไหม มีปุ่มเปิดประตูด้วยนะครับทำเป็นรถเอาผ่านไปได้นะแต่มีไว้ก็ดีนะฮะมีไว้ก็ดีสะดวกสบายดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีอะไรอ่ะมีปุ่มเปิดเปิดเปิดประตูข้างใช่ไหมซ้ายขวา ตรงนี้มี traction control ให้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแอร์หลัง ถ้าเราเปิดตรงนี้ปุ๊บแอร์หลังก็จะทำงานนะครับ แอร์หลังก็จะทำงานเนาะ แล้วก็พูดถึง มิเตอร์ไมล์ดีกว่า มิเตอร์ไมล์เนี่ยมันเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับทุกคน มีหน้าจอตรงกลางเป็น ที เอฟ ที นะ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นที่วัดรอบ ด้านขวาเป็นวัดความเร็วนะครับ ที เอฟ ที เนี่ยพวงมาลัย multifunction ด้านซ้ายเนี่ย เชื่อมต่อกับวิทยุ นะครับ นี่ด้านซ้ายเชื่อมต่อกับวิทยุ ด้านขวาจะเชื่อมต่อกับจอ ที เอฟ ที บอกค่า average ต่างๆ เกี่ยวกับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ แล้วก็ information drive information ต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถบ่งบอกได้ว่าน้ำมันเนี่ยในถังเนี่ยมีอยู่ สองขีด วิ่งได้กี่กิโลอะไรอย่างนี้ เจ็ดสิบ กว่าโลอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ปรับเปลี่ยนได้ อ่า โอ้ละเอียดเลยเนี่ย มีหลายอย่างให้เล่นด้วย แล้วก็มีโหมด Eco ให้เราดูนะครับว่าสถานะตอนนี้ใช้น้ำมันเนี่ยกี่กิโลลิตรนะครับ ตอนนี้นี่ที่ทำได้นะ สิบเจ็ด กิโลลิตร โหประหยัดเหมือนกันนะ อันนี้นะตอนนี้ที่ทำได้นี่คือ สิบเจ็ด กิโลลิตรนะครับ อ่า มีปีบอกด้วยนะ ปี สองพันยี่สิบ ก็เอเวอเรสอยู่ประมาณนี้ สิบหก สิบเจ็ด กิโลลิตร สบายๆ ต้องบอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันเอาเรื่องเหมือนกันนะ ประหยัดน้ำมันสบาย ประหยัดน้ำมันแบบโหสบายๆเลย หน้าจอเป็นหน้าจอเอาหน้าจอแสดงผลเนี่ยเอาแค่แสดงผลเนี่ยมันมันประมาณ เจ็ด นิ้วนะทุกคน เชื่อมต่อบลูทูธได้มี Apple CarPlay ด้วยนะครับ แล้วยังสามารถแชร์ Wi-Fi มีเบราว์เซอร์ด้วยนะอ่ามีเบราว์เซอร์ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ Wi-Fi ลงมาในนี้ได้นะครับ ตอนนี้ก็มี Apple CarPlay เรียบร้อย แล้วก็จะเป็น มีดิสด้วยนะครับ ใส่แผ่น ซี ดี ได้ด้านหลังนะครับ เราสามารถเปิดใส่ได้ ก็แบบนี้ อ่า นี่เห็นไหม ก็จะใส่แผ่น ซี ดี ได้เลยนะครับ ปิดก็เลื่อนปิดเข้าไป กล้องถอยมีมาให้นะครับ นี่กล้องถอยมีมาให้นะฮะ เราสามารถปรับได้ด้วยนะครับ เห็นไหม นี่เราสามารถเลื่อนปรับได้นะครับ ซ้าย มุมซ้าย มุมขวา หรือว่า ทั้งหมดเต็มจอได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับได้เช่นเดียวกัน แอร์เป็นแอร์เป็นออโต้นะครับ แต่ไม่ใช่ dual zone นะ ก็จะมีทั้งโซนเนี่ยด้านหน้าเนี่ยนะ เป็นแอร์ตัวเดียวนะครับ เป็นอุณหภูมิอันเดียวเลย แล้วก็ปรับเป็นออโต้เอา แล้วก็หมุนเลือกอุณหภูมิเอาตามความชอบ นะครับ นี่ เบาะนั่งสบาย แต่ติดอยู่อย่างเดียวที่เคยบอกไว้แล้ว ว่ามันไม่มีที่พักแขนตรงนี้ทำไมถึงไม่มีถึงไม่ทำไมถึงไม่ทำไม่รู้นะ แต่อื่นๆมาหักลบกันไปแล้วก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งเบาะดีๆก่อน อ่ะ โอเคจัดไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนที่สองกัน เอาเลยครับทุกคนครับเรามาพบกับความสะดวกสบายของในผู้โดยสารตอนที่สองของ Toyota Sienta ปี สองพันสิบหก ตัว V คันนี้กันดีกว่านะครับว่าในราคามือหนึ่งเนี่ย แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเขามีอะไรให้มาบ้าง แต่ที่แน่ๆประตูไฟฟ้าอยู่แล้วทุกคน ตัวนี้ถ้าไม่มีเนี่ยเป็นรอง Honda Freed แน่นอนนะครับ ไอ้ อันนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในผู้โดยสารตอนที่สองนะก็ โอเคนะสำหรับสำหรับ อ่า feeling ในความรู้สึกของผมเนี่ยในในเบาะในเบาะผู้โดยสารตอนที่สองหรือว่าเบาะคนขับเนี่ย feeling ใกล้เคียงกันครับแต่ว่าจะบอกว่าสบายแบบเป็น comfort ไปเลยไหมคงไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าในรถ segment นี้ผมว่าไม่ขี้เหร่นะครับแล้วก็เรื่องของ legroom headroom โอโถงมากๆนะครับเพราะว่ารถเขาเป็นทรงสูงแต่ว่ามันไม่ได้สูงจนแบบ เข้าออกลำบากหรือว่าเข้าห้างยากๆอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวขอเปิดแอร์ก่อนร้อนนะฮะ <laughs> เปิดแอร์ก่อนเมื่อกี้เปิดแอร์ไว้แล้วแล้วก็มันมีด้านบนเนี่ยจะมีแอร์ที่ที่ปรับให้เป็นสามระดับได้อีกนะครับแล้วก็จอตรงนี้ ก็จะลิงก์จากด้านหน้านี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะ เสียบแยกก็ได้นะเป็น ยู เอส บี ตรงนี้เพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกัน อ่าเบาะนี้ก็ยังไงเนี่ยโอ้ยพับเอนได้ยาวเลยสบายนะครับ อ่าเบาะพับเอนได้สบายเลยนะครับ ตรงนี้ก็เขาทำไว้เพื่อให้นั่งได้สามคนอยู่แล้วนะทุกคนนี่ เขาทำเพื่อให้นั่งได้สามคนอยู่แล้วก็ สามคนนั่งได้ไกลๆอ่ะผมบอกได้เลยนั่งไกลๆเนี่ยสบายเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนที่สามกันดีกว่านะครับว่าจะนั่งเป็นอย่างไร อะไรครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปในผู้โดยสารตอนที่สามนะเรามาดูกันว่า จะเข้าไปลำบากไหมนะครับแล้วก็การพับเบาะของเขาการยกเบาะขึ้นเป็นอย่างไรตามมา one touch ทีเดียวนะครับปึ้งเข้าให้ ยกขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะครับ one touch ยกขึ้นแบบนี้ได้เลยทุกคนเห็นไหมว่า มันจะพับอยู่ด้านล่างนี้นะครับ อ่ะ ผมก็ ดึงก่อน นี่ครับก็ดึงดึงตัวนี้ นี่ใช่ไหมตรงนู้นมันพับอยู่ก็ดึงตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ยกขึ้น อ่า แค่นี้เอง ง่ายๆนะครับเห็นไหมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ได้ยากไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะทุกคน อืม และอีกอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้คือในกรณีที่เบาะมันดันเข้าไปสุดนะครับเบาะตัวนี้ดันเข้าไปสุดว่าจะนั่งได้ไหม เฮ้ยทีแรกดูเหมือนไม่ได้นะทุกคน ไอ้คันขาวที่ผมรีวิวไว้ผมก็ลืมไปแล้วแหละว่า feeling มันมันมันเป็นยังไงนะ โอ้โห มันก็นั่งได้นะแต่ว่ามันจะติดนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้า legroom ของผู้โดยสารที่สองเนี่ยมันเหลือเยอะจนแบบ ไม่จำเป็นอะ เราก็ต้องขยับได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ Toyota Sienta เนี่ยเขาทำมาไว้แล้วนะครับเพื่อที่จะให้ไอ้เจ้าสองตัวเนี้ยขยับเลื่อนออกมาเพื่อให้ legroom ของผู้โดยสารตอนที่สามเนี่ยเหลือนี่เราก็แค่บีบนี่นิดนึงปุ๊บจบทีเดียว ผมเอาล็อกเดียวพอไม่ต้องเอาเยอะนะครับ เอาล็อกเดียวพอไม่ต้องเอาเยอะแล้วก็ดูดิ มีหมอนรองคอที่แบบอลังมากอะ่ะมันเริ่มเลยอะ่ะ นั่งสบายเลยอะ่ะอย่างเงี้ย แล้วก็กระจกเนี่ยบานค่อนข้างใหญ่นะครับ กระจกบานค่อนข้างใหญ่ทำให้มันไม่อึดอัดแล้วก็ตัวรถเนี่ยที่มันเป็นกล่องอะที่ผมบอกมันเป็นกล่องเหมือนเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆเนี่ยมันก็ทำให้ไม่อึดอัดมากนะครับแล้วก็มีจอมาให้เนี่ยมันก็พอดีกับสายตานะผมมองว่ามันเรารถระดับนี้ไม่จำเป็นต้องมีจอที่มันใหญ่จนเกินไปนะครับเพราะว่าปวดสายตานะคือคือถ้าจอใหญ่มันก็อาจจะพอดีกับผู้โดยสารตอนที่สามแหละแต่มันไม่พอดีกับผู้โดยสารตอนที่สองแต่หน้าจอขนาดนี้แล้วดูสีเนี่ยคมชัดขนาดนี้พอแล้วเพียงพอแล้วนะครับ ก็เท่ากับว่าเป็นรถครอบครัวที่ไปไหนมาไหนแล้วแบบเหมือนได้พักผ่อนจริงๆนะครับไม่ต้องมานั่งเบียดกันอึดอัดแออัดนะฮะแล้วก็มีแอร์ของใครของมันให้หมดเรียบร้อย ฟีเจอร์ที่ให้มาดีครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้ารถครอบครัวแบบนี้ นอกเหนือจาก Honda Freed แล้ว Sienta เนี่ย มาแรงมาแรงมากๆเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องของราคาดีกว่านะทุกคนว่า มันจะราคาเท่าไหร่ที่ต้นคลิปผมบอกไปประมาณ ห้าแสน ใช่ไหมเดี๋ยวไปดูราคาจริงกันเลย เป็นไงครับทุกคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดของเจ้า Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบหก คันนี้ เมื่อกี้ตอนทีแรกเนี่ยไม่ได้เปิดไฟใช่ไหมนี่เปิดไฟให้แล้วเป็นไงสวยไหม สวยมากๆเลยนะครับสำหรับไฟเนี่ยสองดวงติดพร้อมกันนะครับไฟ Daytime Running ติดพร้อมกันเลย ไฟเขาทำได้ดีทำได้ดีกว่า Honda Freed เยอะผมบอกได้เลยนะครับและยิ่ง Interior เนี่ยก็ทำได้ดีกว่าเช่นเดียวกันนะแต่อันนี้ก็อยู่ที่แล้วแต่คนชอบอยู่ที่รูปลักษณ์นะครับ ว่าใครจะชอบแบรนด์ไหนแล้วคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง โอ้โหมือหนึ่งนะครับตัวนี้ หนึ่งจุดหก วี ซี วี ที เนี่ย แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะ มือสองวิ่ง สองหมื่นสี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตรคันนี้วิ่ง สองหมื่นสี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตรนะ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทถูกถูกมากๆนะครับสำหรับใครที่พลาดคันสีขาวนะคันนี้มาให้ทุกคนแล้วนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับคลิปหน้านะฮะตามคำสัญญาที่ แฟนเพจหรือว่า คนที่กด Subscribe นะครับ แชร์คอมเมนต์ลงมาใน ลงมาในคอมเมนต์ว่าขออยากดู Everest สีขาวหน่อยจัดให้ครับคลิปหน้าเจอกัน สำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ